นี่เลยย่างสดๆหน้าร้านแบบนี้เลยจ้า น่ากินมากเลยใช่ค่ะ เป็นหมูสามชั้น
อร่อยมากเลย
หมูหมักตะไคร้ครับ
เป็นหมูหมักตะไคร้แล้วก็มีน้ำจิ้ม เป็นเมี่ยงหมู
ครับผม
สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood จ้า ทุกคนค่ะวันนี้นะคะหยินอยู่ที่ถนนศรีสุขซอย 2อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่นี่นะคะเขาเรียกว่าเวียดนามทาวน์ค่ะทุกคนเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงบ่าย 2 บ่าย 3 เลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นถนนอาหารของชาวเวียดนามแท้ๆเลยนะคะ และวันนี้หยินจะพาทุกคนนะคะ ไปแนะนำร้านอาหารร้านหนึ่งค่ะทุกคนที่แบบว่าแปลกมากๆเลย แล้วก็บอกว่าอร่อยมากๆด้วยเช่นกันนะคะ อยู่ข้างหลังหยินนี่เองจ้านี่เลยค่ะ
ร้าน
ทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านอะไรไม่รู้ <laughs> นี่เลยค่ะร้านบู๊นจ๋าใช่ไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อค้าแม่ค้านะคะ
ว่า จ๋า
บู๊นจ๋าคืออะไรคะเป็นชื่อร้านหรือว่าอันนี้เหรอคะ
จะเป็น เอาเป็นชื่ออาหารเมนูอาหารค่ะ
อันนี้เป็นอาหารเวียดนามเป็นคล้ายๆหมูปิ้งบ้านเรานะคะแต่เป็นหมูปิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่หมัก เป็นหมูสามชั้นหมักตะไคร้
อ๋อหมูสามชั้นหมักนะคะทานกับเมี่ยงแบบนี้เหรอคะ
ค่ะคล้ายๆเหมือนเมี่ยงค่ะ
โอ
แล้วจะมีน้ำจิ้มมี
้ มีเมี่ยงแล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะแล้วก็เห็นมีหลายเมนูเลยอันนี้คืออะไรคะพี่จ๋า
อันนี้ถ้าภาษาเวียดนาม หมูคั่วตะไคร้ภาษาเวียดนาม ยางสา
ยางสามเป็นหมูคั่วตะไคร้ของเวียดนามนะคะถ้าดูแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับคั่วกลิ้งใช่ไหมคะอ๋อ
ตะไคร้ คั่วกลิ้ง
นี่เลยค่ะทุกคนจ๋ามีหลากหลายเมนูมากเลยแล้วเมนูต่อไปคืออะไรจ๊ะ
ยาเกย
หยาเกยหยาเกย
เป็นขาหมูต้มเค็ม
ค่ะหมูต้มเค็มค่ะหมูตุ๋นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอ้นี่เลยถัดมา
ใช่ใช่
ร้านนี้ก็จะมีขายเป็นหมูยอผักชีลาวนะคะ
เป็นหมูยอผักชีลาว
เป็นแผ่นแบบนี้เลยจ้ะทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาจะใช้ทอดใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีข้าว ใช่ค่ะ
ทอดแล้วหั่นออกมาก็จะคล้ายๆกับ แบบเนี้ยคล้ายๆเต็มเป้คล้ายเต็มเป้ป่ะ
แล้วก็มีข้าวเหนียว ใช่ค่ะ มีข้าวเหนียวเป็นใส่ถั่ว
อันนี้ข้าวเหนียวถั่ว อันนี้ก็อาจจะยังได้เห็นทั่วไปอยู่คล้ายๆกับถั่วแปบเอ้ยเขาเรียกถั่วอะไรนะที่มันเป็นแบบเหนียวๆแล้วก็มีถั่วเหลืองใส่แล้วก็น้ำตาลโรยใช่ไหมคะอ๋อ
อ๋อเป็นถั่วเหลือง ใช่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนจ๋านี่มาดูก่อนเรากลับมาดูตรงนี้ อันนี้ก็คือ จำชื่อไม่ได้หรอกเพราะว่าเรียกยากมาก <laughs> บุญจ๋าอันนี้ก็คือขายเป็นชุดนะคะ
บูจ่าจ้า
ทุกคนชุดกับเมี่ยงแบบนี้เลยเซตละ100 บาทใช่ไหมคะและอันนี้ก็คล้ายๆเป็นหมูตะไคร้
ใช่ หมูคั่วตะไคร้
หมูคั่วตะไคร้อันนี้ก็จะขาย
กล่องละ50บาท
กล่องละ50 บาทเป็นยาเกยหรือเปล่า
อ่ะไม่ใช่อ่ะคือยางสา
อ๋อยางสายาเกยชื่อน่ารักมากทุกคนค่ะแต่ว่าอาจจะพูดยากนิดนึง <laughs> อันนี้คือไหมคะเป็นคนเวียดนามเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เวียดนามจริงๆแท้ๆเลยเพราะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยก็จะมีแต่ชาวเวียดนามที่มาอาศัยอยู่ใช่ไหมคะอันนี้ ถนนเวียดนามเนี่ยเขา ทำขึ้นมาหรือว่าจัดตั้งขึ้นเนี่ยนานหรือยังคะ
คือในนามสมาคมเดินไปตรงกลางจะมีสมาคมชาวเวียดนามเขาก็ร่วมกับเทศบาลอุดรแบบอยากจะแบบกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ
ให้คนในชุมืชนได้แบบ
ม
ไอ้ ค้าขายเพราะปกติคนในชุมชนก็มีอาชีพอยู่แล้วหมายถึงทำค้าขายแต่ว่าอยากให้เป็น แบบกระตุ้นเศรษฐกิจ
มันมารวมกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ทุกคนมีแบบเมนูแบบฝีมือของตัวเองก็อยากเอามาโชว์
ค่ะก็หากินยากนะเพราะว่าแบบส่วนใหญ่ ของอุดรก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอีสานเนาะเวียดนามก็จะเป็นแบบว่าหากินยากนิดนึงอันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นอาหารเวียดนามที่ขายทั่วไปตามซอยอื่นเนี่ยเขาก็จะขายเป็นอะไรนะพันหอมแหนมเนืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวโอเคเรามาดูนี่ก่อน ขออนุญาตไปทางนู้นนะคะ อันนี้เลยทุกคนจ๋าก็จะ บุญจ๋าบุญจ๋าก็จะ นี่เลยย่างสดๆหน้าร้านแบบนี้เลยจ้า
ผม
น่ากินมากเลยใช่ค่ะเป็นหมูสามชั้น
หมูหมักตะไคร้ครับ
เป็นหมูหมักตะไคร้แล้วก็มีน้ำจิ้ม
โบราณครับ
เป็นเมี่ยงหมู
ครับผม
วันนี้คึกครื้นไหมคะ
คึกคื้นอยู่ครับอากาศดีครับวันนี้
ปกติแล้วเปิดขายเสาร์อาทิตย์
แค่เสาร์อาทิตย์ใช่ครับชุมชนเวียดนาม
เสาร์อาทิตย์อย่างเดียวเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงจ๊ะ
ตั้งแต่6 โมงครับถึง
แต่ 6 โมงเช้าเลย
ประมาณบ่าย 3ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเวียดนามทาวน์เลยใช่ไหมคะ
ชุมชน ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยเขากำลังทำ ป้ายครับเขาเรียก เสาครับเสาของเวียดนามครับข้างหน้าซอย
อ๋อ ติดปากซอยเลยใช่ไหมคะอันนี้เราเพิ่งเริ่มมาได้ไม่นานเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ประมาณเกือบจะ2 เดือนครับ
2 เดือนเอง
ใช่ครับ
ถ้า
เทศบาลอุดรกับชุมชนชาวเวียดนามร่วมกันครับ
ดีเลย โอเคบางคนอาจจะไม่รู้นะเพราะว่าเพิ่งจะเปิดได้2
ใช่โปรโมทใช่ครับเพิ่งโปรโมท
เดือน ใช่อันนี้มันต้องโปรโมทจริงๆแล้วอันนี้หนูตามมาจากรีวิว
อ๋อขอบคุณครับ
<laughs> รีวิวเมืองอุดรว่ามีเวียดนามทาวน์ที่นี่นะคะ
ครับผม
ทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะนี่นะคะ เวียดนามทาวน์เนี่ยจะอยู่ที่ถนน
สีสุขซอย2
อะไรนะศรีสุขซอย2นะคะมาได้ทุกเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าเลยจ้าร้านนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะร้านบุญจ๋านะคะ
ครับ บุญจ่าเจ๊กวางครับ
บุญจ๋าเจ๊กวางจ้ามีเจ้าเดียวหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
เมื่อกี้เดินมา
จะมีข้างนอกอีกเจ้าหนึ่งครับแต่ว่าอันนี้แม่ต้นตำรับครับ
อ๋อมี 2 เจ้า
ขายตั้งแต่สมัยก่อน
ในซอยนี้คือมีร้านเดียวป่ะ
ถ้ามีบุญจ่าจะมี2ร้านครับ
อ๋อโอเคค่ะอันนี้ก็คือเจ๊กวาง
ใช่ครับ ครับผม
<laughs> นะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ข้างหน้าก็มีอาหารเยอะครับรีวิวได้ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดินเข้าไปดูค่ะ